เสพยาก็ได้ขอตรวจเยี่ยว
อืมนี่เจ้าหน้าที่หาตรวจน้ำกลางทาง
แต่มีแค่นั้น
ผมจะเห็นได้ยัง
ผมปฏิเสธบ่ตรวจ
บ่อยตัวเดี๋ยวไปโรงพัก
เดี๋ยวไปตรวจโรงพักเอามาตรวจที่โรงพักครับ
ผมขัดขืนการการทำงานเจ้าหน้าที่ครับ
เอามีสิทธิ์
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ปปส ผมเจ้าหน้าที่ปปสอยู่บ่
เออเรื่องบ้านเลยแท้
เปิดมาไหม
เออมาเลยครับเออมาบนบ้านเลยเออมาเลย
เปิดมาไหม เปิดมาไหม
เออมาครับเออมาผมบ่ได้ว่าได้
ขอไปโรงพักขอขอไปโรงพยาบาลเลย
ได้
โอ้ยอะไรที่อะไรที่อะไรที่กันไปโรง
แล้วสิไปเอง
ได้ได้ที่กันครับได้ที่กันได้ที่กัน
พยาบาลก็ได้ครับ ไปตรวจโรงพยาบาลจะได้ไปตรวจโรงพยาบาลที่ไหนครับ
อืม
ผมก็ตรวจโรงพยาบาลอยู่แล้วครับนี่คือตรวจเบื้องต้น
ตรวจพ่อเบื้องต้นนี้ก็ไปตรวจโรงพยาบาลครับ
อืม
ผมมันคือต้นนั้นนะครับผมมันผมสิโลโลเล่ไปตรวจทุกที่ทุกแดนเลย
เออ เบิ่งเอาโลดอืม
ครับ
ผมว่าอาจารย์เขาเก่งแน่
อืม
โอ้ยเก่งนะครับน้องหลานเก่งครับ
อืม
เก่งกับพวกกระทำผิดกฎหมายผมเก่งครับแต่กับ
คนที่ผิดผมจับเบิดนะครับคนผิดกฎหมายผมจับเบิด
ถ่ายโทษธรรมดาผมไม่มีปัญหาเขาบริสุทธิ์ใจตัวแล้วก็ไปครับ
แต่คนถูกผมบ่จับนะครับ
บริสุทธิ์ดีครับผมบริสุทธิ์
ครับแต่ตัวแล้วก็ไปครับผมบริสุทธิ์ใจครับ
ผมโอ้ยผมเหนียวยานี่เบื้องนี้ครับผม
อ้าวผมไม่เห็นครับผมไม่เห็นผมไม่เห็นคุณ
ยอมให้ตรวจบ่เป็นหยังเออ
ครับน้องตัวพยายามมาได้หรอครับ
คุณเงามากผมก็ได้ตรวจโรงพยาบาลก็ได้ครับตรวจโรงพยาบาลก็ได้ผมไม่ได้ว่าครับ
มันบ่ปวดสิเฮ็ดอะไร
นี่ยัง
ห้ามห้ามห้ามเดี๋ยวฟังเขา
อืม
บ่บ่เขาบ่ได้ว่าคนนี้ยังหรอก
เออ
เข้าบริสุทธิ์กันทั้งสองฝ่าย เออทั้งตำรวจกับบริมีหยังทั้งเจ้ากับบริมีหยังแต่ว่าถ้าเออเขาก็เฮ็ดงานเนาะเขาเขาเฮ็ดงานแนวนี้เขาบ่
แม่น อืม อืม เข้าใจค่ะหนูเข้าใจ
เขาบ่ควรจะมีปฏิกิริยาต่อกันเดียว
เออหนูเข้าใจถ้าเบานี่หนูก็ดีนะ
เออ
อืม
เฮาเฮาเฮา
เออ
เฮาเฮาบ่ควรจะมีปฏิกิริยาต่อกันนะคุณแม่ต่างคนต่างเฮ็ดงานเฮาบ่ได้กลั่นแกล้งไผดอก
เออบ่ได้มีค่ะบ่ได้มีเอออืม
เจ้าหน้าที่เฮาบ่ได้กลั่นแกล้งไผ
อืม
เอ้ไม่มีอะไรขึ้นดีครับ
อืม
อืมบ่บ่
นี่
อืม
บ่ได้กลั่นแกล้งอันนี้คือเฮาเฮ็ดงานปกติของเฮา
อืม
แสดงตัวบ่เนี่ยนี่คือพี่คือเป็นตำรวจพี่ก็แสดงตัว
เข้าใจค่ะ
เฮาบ่ได้มาแบบโจรบ่ได้มาแบบไอ้
หนูเข้าใจอืม
ผมก็มาที่หน้านี่ที่ว่าหากินนั่นหรือว่า
อืม บ่ได้หากิน
เออ
เอาหากินหยัง
อันนี้คือเฮ็ดงานเจ้า
อืม
บอกผิดบอกไม่ว่าหากินบ่แม่น
อืม
เอ้ย
คือเฮาเฮ็ดงานเนี่ยนี่บอกนั่นนี่บอกคือหมิ่นประมาทได้
เออ
เออเจ้าสิหำ
ว่าหากินแน่นี่เนาะ
อืม
ตัวจะมารู้เรื่องสั่นหำ
ผมว่ามันบ่ถือ อืม
อืม
เฮาว่าเดี๋ยวเฮาสิเฮาสิบอกน้องว่า
ผมเรียกกฎหมายมาอยู่บ่ยังไง
น้องอย่า เจ้าหน้าที่เขาเป็นผู้ใหญ่เบิดแล้วอีกอย่างนึงเฮาก็เป็น ไทบ้านอีหยังก็อยู่นำกันจังซี่บ่ควรสิแบบว่ากึ่งกันอย่างนี้เฮ็ด ลักษณะท่าทางเฮาบ่อยากให้แข็งกร้าวแนวนั้นนะ
เออดีมาใส่กุ้งเรามาเดียวมานี่
อืม ก็เข้าใจ ก็จริงๆแกล้งหรอก
ก็ให้ร่วมค่ะว่าแม่นบ่ให้ร่วมอืม
ครับ บ่เป็นหยังหรอกครับ
ผมผมไปกลัวนี้ครับผมเหนียวมาอยู่นี่ผมก็ใส่มานี่
อืม ทั้งเบิดทั้งมวลอยู่ในใจเจ้าของ
เห็นอยู่ในใจดีครับ
นะคุณแม่เด้อ ทั้งเบิดทั้งมวลอยู่ในใจเจ้าของอยู่ในใจเฮา ตำรวจบ่ได้กลั่นแกล้งผู้ใดแต่ว่าตั้งแต่เฮ็ดแต่ว่าที่ที่ที่ไปเฮ็ดงานมา ส่วนมากเขาก็เหี่ยวให้ตรวจเหี่ยวให้ตรวจแล้วเขาก็บ่มีเขาก็ไป ถ้ามีกับพ่อแม่ยังดีนำอยากให้พ่อแม่เห็นนำว่าเออถ้ามีก็สิได้บอกกัน
บ่มีดีเฉยเด้อ
ตรงนี้เป็นยังไงตำรวจ
เอออย่าไปเถียงเพิ่นถ้าให้ตัวโลดอืม
บ่แม่น คำว่าบ่มีมันอยู่ในใจเจ้า
อืม
เข้าใจบ่ตำรวจเขาก็มีสิทธิ์สงสัย แม่นบ่
แม่น
สิมาติดตรวจคุณแม่จังซี่ก็มันก็บ่แม่น แม่นบ่ล่ะ
แม่น
เออเจ้าต้องเจ้าต้องคิดมุมมุมแนวนั้นนำ
แม่น
เออ บ่แม่นว่าสิมาโอ้ ทำสะเอวใส่กับเจ้าหน้าที่อยู่ผมก็บ่เบิ่งแบบนี้บ่ได้ครับ
บ่แม่นนี่ครับ
เฮาเป็นเด็กน้อยเฮาต้องอ่อนน้อมถ่อมตน
แม่นเอาน้องทุกคน
เอออีหลีครับผมแนะนำรวจผมรู้จักพ่อเจ้าผมก็รู้จัก แม่นบ่ลูกโอเล่เห็นบ่
แมนค่ะ
นั่นล่ะพ่อเจ้าเขาก็ฮู้จัก ไปยังสิบ่จักเจ้าเห็นเจ้าหน้าที่เห็นยังสวัสดีครับกันสิก็ควรสิแนวนั้น มันมันไม่ใช่นะที่ว่าพฤติกรรมเขาแนวนี้นะคุณแม่
เห็นมันด่านนะครับ
อีดีเลยคุณแม่ไม่ใช่ ไม่ใช่ด่านไม่ด่าน
โอ้ยโอ้ยพ่อ
ความผิดซึ่งหน้าน่ะมันไม่ไม่มีด่านไม่ด่านหรอกเข้าใจบ่ โมเมนเจ้าต้องเข้าใจพี่ไหมเข้าใจน้องนี่ไหมโมเมนโอ้ยโอ้ยบ่อยากเฮ็ดบ่อยากหยังพี่ละ ต้องเห็น ไปอยากให้เจ้าคิดดีๆว่า เจ้าหน้าที่เขาบริสุทธิ์ใจบ่ทุกคนมาแนวนี้หรอก
โอ้ดีสุด
คนดีเขาบ่ได้นี่หรอกเขาบ่ได้วุ่นวายน้ำหรอก อืม แต่เฮาต้องคิดในใจเฮานำพอเจ้าผมรู้จักเลยสิบ่จักเด้ทำงานลูกปาก ผู้ชายเป็นหยังแนวนี้ผมว่าดิ เบิ่งพฤติกรรมเจ้าน่ะการแสดงออกนะเป็นแนวไหนบอกคุณแม่กับเบิ่งว่ามันควรบ่เจ้าผู้ใหญ่เขาอยู่แนวนี้แหละอยู่เรื่องนี้ มาเรื่องนี้มันมันไม่ใช่ ความหมายผมน่ะ ใช่ลูกเฮากับเท่าที เฮาควรสิแบบว่ามีอ่อนน้อมถ่อมตนน่ะนะบ่บ่เป็นว่าเจ้าหน้าที่เขาสิเป็นกันจังซี่เข้าใจบ่นุ่ม เออ เจ้าต้องคิดเด้อต้องคิดบ่แม่นว่าแต่พ่อพ่อพ่อพี่ดอกพ่อผู้อื่นคือกัน ที่เขานั่นแน่เขาต้องให้ความเคารพเขานำ อืม เนาะพี่อยากให้เข้าใจแนวนี้เด้อพี่ยังก็อยู่ในใจเจ้าเดี๋ยวมือได้มือหนึง
เดี๋ยวมันผมบ่ได้
เออพี่ผมมีปัญหาหรอก พี่มีปัญหาหรอกก็ให้เจ้าคิดเอาเองคุณแม่ก็ควรจะเข้าใจนำ อืม เพราะว่าพฤติกรรมน่ะ มันไม่น่าใช่นะคุณยายก็เล็กหน่อยนะ
โอ้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกไว้เลย เดี๋ยวผู้ใหญ่ก็บอกไว้นี่
พี่เห็นแล้วพี่พี่เบิ่งแล้วพี่นั่งเบาพี่นั่งรถแล้วพี่เป็นหัวหน้าชุดอยู่นี่
ครับ
ขอละพี่ขอละขอว่า ให้มีใจแบบ เห็นผู้ใหญ่น่ะเข้าใจป่ะ ให้เห็นผู้ใหญ่คือพ่อพ่อจะนั่งพ่อพ่อจะว่าผู้กองมนัสเด้อ
มา
เออผู้กองมนัสผู้กองมนัสที่ดอนตาลน่ะพ่อพ่อจะฟังเด้อเออมาหาผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะคุยกับพ่อเจ้าที่ตลาดเดี๋ยวผมผมจะเห็นที่ว่าหรอกเนาะ
เฮ้ย
ผมเห็นได้ผมเห็นว่าถ่ายอย่างนี้นี่ผมไม่ได้ถ่ายอย่างใดได้ได้นี่นี่นี่แหละเจ้าเลยเป็นพฤติกรรมแนวนี้ว่า ผมบอกสิว่าได้ เออคือถ่าท้าย ความหมายน่ะผมเห็นว่าไปหาเรื่องนี่ ลักษณะนี้น่ะเห็นไหมเขาสะเอว
ที่ที่รถมาต้องทำงานที่ดีนั่นคือเรียนอยู่
ตัวท่าเขาเองมาบอกว่าให้ตรวจเลยมันบอกตรวจก็ได้ครับตัวบอกเองมันบอก
เฮ้ยเดี๋ยวผม
บอกฟังก่อนดิ
บอกตัวก็ได้ครับ
นี่ที่เขาบอกนี่เข้าใจบ่ คำว่าเด็กหน่อยกับผู้ใหญ่เข้าใจบ่เออ เขาควรมีบ้างเข้าใจบ่ เชื่อเขานี่ว่าเขาก็บ่จักกับตัวหรอก แต่เขาเห็นพฤติกรรมนี่ เขาเห็นพฤติกรรมเดี๋ยวเขาอยู่รถเขานั่งเบิ่งเดี๋ยวเขาเป็นหัวหน้าชุดที่นี่นะ เขาควรจะมีบ้างผู้ใหญ่กับผู้น้อยเข้าใจบ่ มันได้มองไปถึงหลายแนวเข้าใจบ่ครับเออ ไปกระตัวบ่เข้าใจหรือว่าจังไดก็แล้วแต่ตัวแต่ว่าต่อไปเนี่ยเขา ตัวบ่ ฟังเขาเขาบอกที่เขาบอกเขาบอกเขาสอนนี่ เขาก็ประจักษ์หน้าว่าเข้าใจว่าที่เขาบอกเดียวนี่ไม่ใช่เฉพาะเจอแต่ว่านี่นะเจ้าไปเจอผู้ใหญ่รุ่นพี่รุ่นอะไรเหมือนกัน เจ้าควรจะมีความอ่อนน้อมเข้าใจป่ะ กับพ่อกับแม่ พ่อแม่บอกพ่อบอกสิเขาควรสิแนวนั้นแนวนี้มันบ่ไม่ใช่เจ้าจะไม่ มันไม่ใช่ อืม รักท่านเขาอย่างหรอก ไม่ว่าอยู่คุยก็พ่อยังหรอกไม่อยากหรอก
เข้าใจนะครับเนาะครับครับผมเป็นยังครับถ่ายไปเลยครับ
ทายค่ะทายแน่นอนค่ะสพอ
เดี๋ยวจะไปลงมันเกิดความเสียหายตำรวจกับพ่อ
ทายแน่นอนค่ะ
ครับครับเขาจะไปลงมันเกิดความเสียหาย
ไปว่าอย่างก็ว่าจำคำเขาบอกไว้แล้วลุงนะเออ
这这一个。